ใช่อยากสตรีมมากๆเลยอ่ะ อยากเล่นเอ้ยเจอ ล่วง
Triple kill.
อ๋อที่หายไปก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะ ผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่แค่ รู้สึกมันยังไงอะหมดไฟไหม แบบมันขี้เกียจเล่นแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป รีวิวชุดที่ เรา เสียตังค์นะฮะ <laughs> เป็นครั้งแรกเลยที่แบบโอ้ แบบ ปวดใจอ่ะเป็นครั้งแรกเลยที่แบบเติมเกมไปเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไปรีวิวชุด กันนะครับ โอ้ ชุดชื่อว่าอะไรนะ อยู่ไหนวะ นี่ไง กำเนิดนักรบแสงเงาอะ ชุดอย่างเท่เดี๋ยววันนี้เราจะไป รีวิวชุด Dark Knight กัน อ๋อเป็นไงชื่อเท่วะ Dark Knight นะครับผม ขอหากระเป๋าที่มันเข้ากับ Dark Knight ของเราก่อน หรือจะไม่ใส่ดีวะ ไม่ใส่ก็เท่แล้วปะ <laughs> กระเป๋าไม่มีอันไหนเท่เลยอ่ะทรัพยากรผมก็ยังไม่ได้โหลดด้วยนะทุกคน ไม่ได้เล่นนานจัดเลยอ่ะ <laughs> กระเป๋าอะไรดี จะไม่พ้นดากอนนี่มั้ง น่าจะไม่พ้นดากอน เฮ้ยเราเปลี่ยนดีกว่าไปเราเดี๋ยวเราไปรีวิวชุด เปลี่ยน นี่ เดี๋ยวไปรีวิวชุด นี่เปลี่ยนเลย เข้าไหมเข้ากับไหมเข้ากับกระเป๋าไหมนี่โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวชุดของ ไม่ใช่ Dark Knight ละ <laughs> อย่างเท่โอเคเดี๋ยวนี้เราจะไปโซโล่กันนะครับ solo rank ไปเลย let's go รออะไรครับ ไม่มีเพื่อนเล่นเดี๋ยวก็ไปเล่นคนเดียว ไปทุกคน เจอกันในเกมครับผม
Battle in style.
อยู่กับ แดนชำระบาปนะผม ไปกันเลย let's go boy โอ้แบบคิดถึงนะถ้าไม่ได้เล่นนานๆมันก็คิดถึงนะทุกคน แล้วก็กลับมาเล่นบ้างบางครั้งไม่ได้เล่นบ่อยใช่ ไม่เป็นไร ก็ถือว่า เราไม่ได้หายไปไหนเราก็ยังเล่นอยู่ ใช่ โอเคมีตัวหรือเปล่า
Go for the arsenal.
เก็บของครับผมเก็บของ
Got a gun. Huh?
มีตัวหรือเปล่า ผมขอฟังเสียงกันนะ จะบอกนะว่าอยู่บราซิเลียกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีกว่า นี่ เราเล่นปืนนี้ดีกว่า ทุกคน ปืนอะไรอะ ปืนอะไรฟะ AC80 อะ โอเคทุกคน
Team Wipeout.
สวัสดีครับผม สวัสดีกับป้าครับ เรามาอยู่กับคู่หูสกินม่วง เจอตัว
Skill on cooldown.
เดี๋ยวผมเจอตัว อยู่ข้างหน้าเรา ไฟเดินนะหอปาระเบิดไปแล้ว ซ้ายขวาเลย โดนหนึ่ง เน็ตค้างฮะ ดวงนะฮะ เพื่อนอยู่ไหน
Double kill.
ทำไมมาคนเดียวล่ะครับ เพื่อนหายไปไหนเอ่ย คู่หูจะกินม่วงทุกคน โอ้ ว้าว ตึง เท่อะ อุ้ย เท่แบบสลัดผักเลย โอเค ได้เราได้เก็บเสียงแล้ว ไม่ชอบอ่ะ ชอบแบบนี้มากกว่า นี่ไม่ได้รีวิวชุดแล้ว แต่ว่ารีวิวสกินปืนอ่ะ โอ้ อย่างเท่ดูดิ เหมือนซองควงอ่ะ <laughs> แต่ทำไมมันไม่ใช่สกินซองควงทุกคน อยากให้มันเป็นมากเลยนะแบบนี้ จบแล้ว ไปหาคนกันต่ออ่ะ เราได้2คิวแล้วผม ผู้เล่นอยู่ เหลืออยู่กี่ตี้อ่ะ 2ตี้ 3ตี้ เหลืออยู่4ตี้ฮะ 16คน รวมกับเราเป็น17อ่ะ แล้ววงเหลือเท่านี้ ดูวงอย่างใหญ่ แล้วคนเหลืออย่างน้อยอ่ะ ทำไมฆ่ากันเร็วจังวะ เรามา1-4เนี่ย อยากโดนลุมอะครับ ไม่เห็นเจอตัวเลย ข้างบนนี้น่าจะมีตัวนะ เดี๋ยวขึ้นไปหาคนกันดีกว่า เราได้เก็บเสียงมาแล้วนะ เหมือนไม่ได้มารีวิวชุดอะเหมือนมาวิ่งเล่นเฉยๆอะเพิ่มมาอีกคนนึงละสวยชุบๆกันไปนั่นแหละ วิ่งหาคน ไม่เจอ ทำไงให้หาคนเจอ เมื่อกี้แหลกด้วยนะประเด็น น่าจะอยู่ข้างหน้าแหละ เราสายลอยแล้วเดี๋ยวเราไปหาคนลอยกันดีกว่า <laughs> มารีวิวชุดจริงปะเนี่ย ช่างมันเถอะเรามาเล่น เหมือน ก็มาเล่น เป็นไงบ้างทุกคนช่วงนี้ หายไปนานเลยแต่ผมก็เล่นอยู่นะ ผมอยากสตรีมมากเลยแต่เนื่องด้วยแบบโทรศัพท์ผมมันไม่อำนวยเท่าไหร่เลย ใช่อยากสตรีมมากๆเลยอ่ะ อยากเล่นเอ้ยเจอ ล่วง
Triple kill.
ล่วงครับผม ทำไมเจอคนเดียวอ่ะเพื่อนอยู่ข้างบนแน่เลย เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา เดี๋ยวเราเข้าโดนไปดูคนกัน มีตัวอัพเอามีตัวอัพเอา เพื่อนมันน่าจะอยู่ข้างบนนะ บนเขาเดี๋ยวเราลงข้างล่างก็ได้เพราะวงมันอยู่ข้างล่าง เงียบเหงาจังเลยเหลือ2ตี ทำไมคนมันเหลือน้อยจังแล้ววงเหลือแค่นี้อ่ะ อันนี้มันแรงไดมอนด์นะ ไดมอนด์4อ่ะเฮ้ย M4 อยากเล่นนะแต่ไม่เป็นไร เรามาเล่น AC 80อย่า คู่หูสกินม่วง เราจะเล่นแบบห้าวๆเลย แต่เราไม่เจอตัวเดี๋ยวประเด็นเรียบร้อยตายหนึ่งฮะ เฮ้ยมันชุบกันอีกแล้วเว้ยชุบกันไปจังวะ เมื่อกี้15ไอ้เมื่อกี้12วันนี้ตอนนี้15มันชุบเพิ่มมา2ตัวเหรอบนฟ้าหรือเปล่า ไม่มีนะ โอ้ยพอเข้ามาบราซิล แตกเลยครับจังหวะนี้ วงมันอยู่ไหนอะวงมันอยู่ข้างบนแน่เลย หมวกกันอยู่ไหนวะ ข้างล่างละเจอละ เฮ้ย ขวาเรามี น่าจะอยู่ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ยิงไม่โดนอ่ะ ยิงไม่โดน
Team Wipeout.
อ่ะตาย โอเคเหลืออยู่ข้างล่างนะ แป๊บนะทุกคน ขอให้ โดนไล่ฆ่าจังหวะนี้
Dominating.
ตายหนึ่ง ข้างบน เหลือกี่ตัววะเนี่ย ลง กูหูสกินม่วงนะ
Unstoppable. Wipeout.
ดาวเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวตัวเดียว เฮ้ย โอ้ my god <laughs> โอ้ จบแล้ว ได้ที่สองครับ อ้าว แล้วขึ้นแดงพอดีเลย <laughs> โอ้ ถือว่าทำได้ดี ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะฮะ แล้วแดงเฉยเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่ได้รีวิวชุดเลย ไม่ได้บูย่า ขอโทษด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดฮะ เราจะไม่หยุดพัฒนาเด็ดขาด <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขึ้นแดงพอดีเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ยังคงเล่นอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะ แล้วเจอกันผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มารีวิวชุดแค่นี้แหละ <laughs> แล้วเจอกันฮะ